โอเค สวัสดีครับผม ก่อนอื่นต้องขออภัยคนที่ติดตามช่องนะครับ เนื่องจากที่หายไปนานนะ พอดีผมไปทำงานต่างจังหวัดมานะครับผม โอเค แต่ว่ากลับมาแล้ว ก็วันนี้ก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับสิ่งที่ไม่ชอบในหนัง Deadpool and Wolverine นะ หลายคนอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย มึงมารีวิวอะไรตอนนี้ เพราะว่าหนังมันก็ออกแบบฉายไปตั้งนานแล้วใช่ไหม ผมรู้สึกว่าเออว่ะ การที่ผมจะพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องนี้ในสิ่งที่ไม่ชอบอ่ะ มันคงจะไม่ได้ มีผลกระทบอะไรกับหนังเท่าไหร่ เพราะว่าหนังมันก็พันล้านไปเรียบร้อยแล้วเนาะ ซึ่งผมก็โอเค ผมรู้สึกว่ายินดีกับมาเวลด้วยนะ ที่ว่าหนังเรื่องนี้มันเป็นหนังเรท R ที่พันล้าน เพราะว่าเชื่อเปล่าผมมีความรู้สึกอย่างนี้ไว้ว่า มีใครรู้สึกเหมือนกันไหมว่าพอเราอายุมากขึ้นอ่ะ ผมอยากดูหนังซูเปอร์ฮีโร่เรท R ที่มันเยอะมากขึ้นอ่ะ เพราะว่าเราลองมาไล่ดูกันนะ ไม่ว่าจะเป็น Logan the Wolverine หรือว่าพวก Deadpool 1 2 หรือว่า Deadpool and Wolverine ที่มันเป็นเรท R เฮ้ยมันสนุกทุกเรื่องเลย นั่นแหละผมเลยเริ่มรู้สึกว่าเออมันเป็นอันดีอะที่มาเวลเขาน่าจะนำเรื่องนี้ไปพิจารณาว่าเออในอนาคตอะฮีโร่ตัวไหนที่มันควรเรท R มันควรจะเรท R เว้ยมันก็เป็นเครื่องพิสูจน์นะว่าเออเนี่ยคนแบบมันไม่จำกัดหรอกว่าเป็นเรท R เรทอะไรถ้าหนังมันดีอะคนก็เข้าไปดูนั่นแหละ ตอนแรกผมก็คิดว่าโอ้ยแม่งเอ้ยเข้ามาค่ายดิสนีย์แล้วมันคงจะแบบไม่ได้เป็นเรท R แน่นอนในสมัยที่มันดิสนีย์มันซื้อฟ็อกใหม่ๆนะแต่ว่าเออเนี่ยพอเราไปดูเรื่องเนี้ย ผมพูดตรงๆว่าเป็นหนังที่ดูสนุกดูเพลินมากบอกเรียกได้ว่ามันแบบช่วงที่แบบต้นต้นของเรื่องอ่ะมันเป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่เรท R ที่แบบมันโอ้ผมดูอ่ะผมรู้สึกมันสนุกมันขำผมนั่งขำยิ่งกว่าหนังไทยตลกบางเรื่องอีกนะผมนั่งขำจริงๆคือมันนั่งขำมากกว่าพวกหนังไทยอะไรอย่างนี้อีกแล้วก็มีทั้งความสนุกอะไรแต่ ด้วยความที่ดูรอบแรกเนาะผมก็แบบมัวแต่แบบไปสนใจว่าหนังมันจะเดินดำเนินอะไรก็ไม่ได้ไปเก็บรายละเอียดอะไรเท่าไหร่แต่ว่าเรื่องนี้ผมดูไป3รอบผมรู้สึกว่าเออว่ะจากที่แบบผมเห็นหลายๆเพจเขาให้10เต็ม10อะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยหนังมันไม่ได้แบบถึงขั้นแบบ10เต็ม10หรือมันไม่ได้อะไรเว้ยเดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดถึงละกันว่า สิ่งที่ไม่ชอบในหนังเรื่องนี้ มันคืออะไรบ้างนะแล้วก็สำหรับใครก็ตามที่ฟังอยู่แล้วมีความคิดเห็นอะไรต่างๆก็สามารถที่จะเม้นมาพูดคุยกันได้เม้นมาได้ทุกเรื่องเลยนะจะแบบมีความรู้สึกอะไรมีแบบอยากจะเสนอหรือว่าอยากจะอธิบายอะไรก็ คุยกันได้นะครับผมโอเคผมมาเข้าเรื่องสิ่งที่ไม่ชอบเรื่องแรกก่อน พูดตรงๆนะผมแม่งโคตรผิดหวังกับฉากนี้เลยเว้ยคือฉากวูล์ฟเวอรีนดวลกับเซเบอร์ทูธ อย่างที่รู้กันว่าเซเบอร์ทูธเนี่ยมันเป็นการเจอกับวูล์ฟเวอรีนมาตั้งแต่ของฟ็อกแล้วตั้งแต่ภาคแรกตั้งแต่มาสู้กันในภาคแรกแล้วก็เป็นภาคของไอ้กำเนิดวูล์ฟเวอรีน origin วูล์ฟเวอรีนอะไรเงี้ยซึ่งผมคิดว่าเออว่ะมันเป็นคู่ที่สมน้ำสมเนื้อดีในตอนของเวอร์ชันฟ็อกนะเซเบอร์ทูธมันก็แบบมีกรงเล็บมีความว่องไวอะไรเงี้ยมีความเป็นสัญชาตญาณของสัตว์ป่าแล้วในตัวอย่างอ่ะ มันก็บิวมาค่อนข้างที่จะแบบมันมีฉากที่แบบว่าวูล์ฟเวอรีนกับเซเบอร์ทูธมันวิ่งกันแบบกำลังจะมาใส่กันอะกำลังจะซัดกันอะแล้วมันเป็นการสู้กันในฉบับของเรทอาร์ผมก็คิดว่าโอ้โหมันต้องสู้กันแบบเลือดกระเด็นเลือดกระฉูดอะไรแน่นอนแบบผมตั้งความหวังไว้กับฉากนี้เยอะมากเว้ย พอไปดูในหนัง หูแบบแม่งโคตรผิดหวังอะคือมันจบแค่ไม่รู้กี่วิเองอะประมาณสักโอ้ผมว่าไม่ถึง2วิอะไอ้เหี้ยเอ้ยคือแบบโคตรผิดหวังเลยคือทำไมมึงคืออย่างงี้เวลาผม รู้สึกว่าอันเนี้ยเซเบอร์ทูธคือมึงแบบคือทำไมมึงมันกากอย่างนี้คือมึงมันกระจอกอย่างนี้วะคือนี่คือตัวละครเซเบอร์ทูธเลยนะเว้ยมึงวิ่งไปให้วูล์ฟเวอรีนตัดคอเนี่ย ไอ้เหี้ยเอ้ยใครมันเป็นคนดีไซน์ ฉากต่อสู้ฉากนี้ว่าถ้ามึงไม่สามารถที่จะดีไซน์ให้มันดีกว่านี้แล้วหรอวะกับการที่แบบ เซเบอร์ทูธเจอวูล์ฟเวอรีนตัวที่กระจอกที่สุดด้วยนะตัวที่แบบกากที่สุดในแต่ละจักรวาลน่ะมึงสู้กับมึงสู้กับวูล์ฟเวอรีนมึงวิ่งไปให้เขาตัดคอเนี่ย ทำไมมึงมันโง่อย่างงี้วะไอเซเบอร์ทูธวะคือแบบคืออย่างงี้เว้ย ปกติเวลาที่ผมไปดูช่องอื่นหรือว่าผมแบบทำคลิปเกี่ยวกับมาเวลจะต้องมีคนมาแบบพิมพ์อธิบายใช่ไหมว่าแบบเนี่ยใน comic มันเป็นอย่างนั้นครับอะไรเงี้ยผมก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบรู้ลึกอะไรใน comic นะแต่ว่าใครที่แบบตาม comic มาหรือรู้เรื่อง comic เยอะๆช่วยเม้นมาบอกผมหน่อยว่าเซเบอร์ทูธอ่ะมันแบบมันกากแบบนี้ไหมมันกระจอกแบบนี้ไหมมันมีปัญญาแค่แบบมึงวิ่งไปให้วูล์ฟเวอรีนเขาตัดคอเนี่ยคือแบบกูไม่ชอบเลยเว้ยฉากเนี้ยคือมันเป็นอะไรที่แบบว่าไม่แบบโอ้ผมแบบดูแล้วแม่งโคตรผิดหวังอะแล้วตัวอย่างอะไรมึงก็บิ้วมาดีบางสิ่งบางอย่างนะในของเวอร์ชัน Fox อะผมอาจจะไม่ชอบเรื่องการแบบอะไรเกี่ยวกับ X-Men บางอย่างเกี่ยวกับ Fox นะแต่ว่าเฮ้ย ฉากต่อสู้ Fox อะผมลองไปเรียงไล่ดูกันมามันก็ไม่ได้ดีไซน์ฉากที่มันแบบโอ้โหงี่เง่าแบบนี้เลยอะ นั่นแหละผมอยากรู้ว่าคนที่รู้เรื่อง comic ลองบอกผมหน่อยได้ว่าไอเซเบอร์ทูธอะมันกระจอกแบบนี้ในตาม comic หรือเปล่าเพราะว่าถ้ามันกระจอกแบบนี้ผมจะได้รู้ไงว่า ผมแบบคาดหวังเยอะเกินไปหรือว่าในอนาคตถ้าแบบ มาเวลได้ลิขสิทธิ์ของ X-Men ไปแล้วแล้วแบบทำเซเบอร์ทูธมาผมจะได้รู้ว่าไอเซเบอร์ทูธเนี่ยมันก็เป็นตัวละครกระจอกกระจอกตัวหนึ่งที่มึงวิ่งไปให้วูล์ฟเวอรีนตัดคอ ไอ้เหี้ยโคตรโง่เลยอ่ะคือไม่ใช่อะไรหรอกที่ผมพูดว่าอะไรเนี่ยคือผมประชดนะแต่ผมแม่งแค่รู้สึกว่าไอ้เหี้ยเอ้ยมึงไม่สามารถที่จะดีไซน์ฉากนี้ให้มันสนุกกว่านี้แล้วหรอวะ นั่นแหละผมมันก็เป็นอีกเรื่องนึงคือฉากอันเนี้ยมันควรจะเป็นฉากที่แบบพอเราพูดถึงหนัง Deadpool and Wolverine อะ มันน่าจะเป็นฉากที่แบบเรามาคุยกันว่าเฮ้ยชอบฉากไหนบ้างครับเฮ้ยผมชอบฉากวูล์ฟเวอรีนดวลกับเซเบอร์ทูธเลือดไหลเลือดสาดเลยมันเป็นการต่อสู้เรท R แล้วแบบมีเลือดไอ้เหี้ยเอ้ยทำผมผิดหวังมากอันนี้เป็นเรื่องแรกนะที่ผมแบบผิดหวังอย่างที่สอง พูดถึงเรื่องตัวละคร Human Torch ผมพูดอย่างนี้ผมไม่ได้มีปัญหาเลยเว้ยว่าการเอาคริสอีแวนกลับมาการเอาHuman Torch กลับมา แต่ผมแค่รู้สึกว่า เฮ้ยทำไมตัวละคร Fantastic Four แต่ละคนเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นReed Richards ในของDoctor Strange Multiverse of Madness นะแต่ละตัวแต่ละตัวแม่งแบบเอาทำมาง่อยมากอะ่ะ คือแบบมึงเจอวันด้าฉีกอะ่ะไอฉีกเป็นสปาเกตตี้อันนี้ผมยังมีความรู้สึกว่าเออวันด้ามันพลังมันสามารถที่จะแบบฉีกอะไรแบบนี้เนาะเราเห็นวันด้าโชว์พลังแบบเนี้ยมาแบบมาเยอะแล้วเนาะผมอะไม่ได้มีปัญหาเว้ยแต่คือแบบเชี่ยเอ้ยมึงอุตส่าห์เอา Human Torch มามึงผมอยากให้อย่างนี้เว้ยการที่คาสซันดราโนวามันแบบดึงพวกเนื้อหนังของ Human Torch มาแล้วแบบมันเหลือแต่กระดูกอะเออโอเคคาสซันดรามันเก่งมันสมเหตุสมผลของมันอยู่แต่ไอ้เหี้ยมึงก็น่าจะให้แบบ Human Torch มันโชว์พลังสักนิดนึงก่อน มึงจะฆ่าได้หรือเปล่าวะ แล้วแบบแล้วแม่งDeadpool แม่งก็พูดมาว่าเออแบบเออเนี่ยค่าตัวเขาก็กินอะไรค่างบประมาณการสร้างหนังไปเกือบครึ่งเรื่องแล้วคือผมพูดอย่างนี้นะว่าเฮ้ยถ้ามันค่าตัวมันแพงมึงก็ไม่ต้องเอามาหรอกเอาจริงๆ ถ้ามึงจะเอามาอย่างเงี้ยมาเชื่อเปล่าว่าทำไมผมถึงไม่ค่อยชอบฉากนี้ที่มันตายแบบเอา Fantastic Four มาฆ่าง่ายๆมันทำให้ตัวละครมันดูไม่ขลังเว้ยคือโอเคหลายๆคนอาจจะบอกกับผมว่าเฮ้ยมันก็เป็นหนัง Deadpool and Wolverine มันคือมันเป็นหนัง Deadpool นะเว้ยมันเป็นหนังฮาๆดูแล้วไม่ต้องคิดอะไรมากคือไอ Deadpool อ่ะมึงจะตลกมึงจะไร้สาระมึงจะอะไรอ่ะผมรับได้คือตัวละครมันเป็นอย่างนั้นแต่มันจะเป็นไม่ว่าที่ตัวอื่นจะออกมาจะฮาคือแบบอย่างอ่ะผมพูดง่ายๆอย่างไอ Fantastic Four ในของเวอร์ชัน Fox เวอร์ชันแรกอ่ะ character ของ Human Torch มันไม่ได้เป็นคนตลกติ๊งต้องแบบนี้เว้ยคือมันถ้ามันตลกมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วมันมาฮาตอนนี้นะผมจะไม่มีปัญหาอะไรฉากนี้เลยเว้ยคือแบบ มันเอามาฮาคือแบบเฮ้ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยโอเคเว้ยไอ้ขำอะมันก็ขำแหละแต่ว่าเอ้าตกลงคือยังไงคือหนังมาเวลเป็นหนังฮาเหรอผมจะได้ทำใจว่าไอ้หนังที่ phase หลังๆที่จะทำต่อไปผมจะได้คิดว่าเป็นมุมมองเป็นหนังตลกแล้วผมจะคิดว่าเป็นหนังตลกแล้วผมก็ไปดูผมจะได้ไม่ต้องมองว่าเป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่ไงคือแบบ ผมไม่แค่อยากจะแบบให้มันโชว์อะไรสักนิดนึงอะแล้วมันทำให้ตัวละคร Fantastic Four มันไม่ขลังเว้ยแล้วแบบมันทำให้ผมหมดศรัทธากับหนังอย่างแบบหนังต่อไปนะคือ Human Torch มึงแค่โดนไพโรดึงไฟมา มึงไฟหมด แล้วก็แบบมาอะไรแบบลงมาตายง่ายๆอะไรเงี้ยเออมันทำให้ผมแบบมันไม่ได้มีความรู้สึกว่าหน้าแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ มันเป็นที่แบบพึ่งพาหรือว่าอะไรได้อะเออแต่ว่าใช่แต่ว่าเอาโอเคแหละแต่ไอ้ขำมันก็ขำแต่ว่าผมจะได้รู้ไงว่าเออเนี่ยในปีของอะไรนะ 2025 หรือประมาณไหนไม่รู้นะ ที่เราจะได้ดูไอ้ Fantastic Four อ่ะผมก็จะได้รู้ว่ามันก็เป็นตัวละครกากๆ4ตัวมารวมกันนะเออผมจะได้ทำใจไว้รอไง เวลาแบบว่า เออคงจะ มันก็คงจะไม่เก่งอะไรเท่าไหร่เราก็เห็น Human Torch นี่ไพโลก็มาดึงอะไรอย่างเงี้ยเออนั่นแหละผมก็แค่รู้สึกว่า ผมรู้สึกมันตายง่ายไปหน่อยมันอยากให้โชว์พลังอะไรสักอย่างนึงอะแล้วผมพูดเลยนะว่าแบบคริสอีแวนมาเรื่องนี้นะแม่งไม่คุ้มเลยเว้ยมันไม่สมกับการเอาคริสอีแวนกลับมาเลยอะนั่นแหละอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ผม ไม่ชอบอย่างที่3มีใครรู้สึกเหมือนกันไหมว่าหนังตอนที่เราดูรอบแรกไอ้ช่วงตั้งแต่ต้นเรื่องจนถึงก่อนที่แบบคาสดาโนวามันจะเปิดประตู portal แล้วก็ให้ไอ้ Deadpool and Wolverine มันไอ้กระโดดไปในประตู portal อ่ะผมว่าหลังจากนั้นอ่ะ มันเรื่องมัน drop ลงไปเยอะเลยว่ะมันไม่ได้สนุกเหมือนกับช่วงแรกๆอ่ะแล้วแบบผมว่าไอ้ช่วงแรกๆอ่ะมันสนุกมากกว่าว่ายิ่งแบบตอนที่มันไปตามหาหลุมศพของไอ้วูล์ฟเวอรีนหรือว่าไปตามหาตัวแปรหรือว่ามันจะมีแก๊งที่แบบไอ้พวกแบบเบลดอะไรนะ X23 อะไรแบบแกมบิดอะไรอย่างเงี้ยที่มันไปสู้กันนะผมว่ามันแต่ช่วงหลังๆอ่ะตั้งแต่หลังเปิดประตู portal ไปอ่ะ มันไม่ค่อยมันเท่าช่วงแรกๆเท่าไหร่แล้วสิ่งที่ผมไม่ชอบเลยนะคือไอ้กองทัพเดดพูลเว้ยผมพูดเลยนะว่าแบบคือการไอเดียการเอาตัวแปรของไอ้เดดพูลมาเฮ้ยผมชอบนะเว้ยแต่ว่าการที่มึงเอาไอ้เดดพูลมาสู้กันเองอ่ะคือมันเป็นอะไรที่แม่งแบบผมดูแล้วมันโคตรไร้สาระเลยอ่ะคือผมพูดเลยนะว่าฉากเนี้ยในมุมมองสำหรับผมอะ สิ่งที่ดีงามที่สุดสำหรับอันเนี้ยก็คือว่าเราได้เห็นตัวของวูล์ฟเวอรีนใส่หน้ากากเหมือนใน comic แล้วมึงก็สู้ไปสู้ไปเอ้าอยู่สักพักก็ไม่มีใครตายอยู่ดีมันก็มาดีกันเพราะว่ามันจะมีไอ้ปีเตอร์พูลที่ว่ามาบอกว่าเนี่ยผมฉันรู้จักกับไอ้เดดพูลเอ้ามึงสู้กันแทบตายสุดท้ายก็ไม่มีใครเป็นอะไรแล้วก็สุดท้ายก็เอ้ามึงแล้วมึงจะสู้กันไปทำไมวะคือแบบผมพูดเลยว่าแม่งโคตรไร้สาระเลยอะคือผมคิดว่าอย่างนี้เว้ยตอนที่ผมดูตัวอย่างเนาะที่มันจะมีพวกแบบเลดี้เดดพูลเดินมาก่อนใช่ไหมแล้วมันจะมีกองทัพที่มันแบบเดินมาข้างหลังอะคือผมอยากให้มันเป็นแบบนี้เว้ยผมอยากให้คาสซานดราโนวามันมีลูกน้องของมันที่มันเก็บเอาไว้มากกว่านี้อีกอะแล้วแบบมึงไหนๆมันเป็น fan service ของค่ายฟ็อกเรามึงอาจจะเอาศัตรูอะไรมาเยอะๆก็ได้แล้วเราแบบให้ผมเนี่ยอยากให้ไอตัวแปรของเดดพูลมันอยู่ฝั่งดีเว้ยแล้วก็ไปสู้กับฝั่งของคาสซานดราโนวามากกว่าการที่เอาเดดพูลมาสู้กับตัวแปรของเดดพูลเนี่ยคือแบบ โอ้ผมดูไม่รู้นะผมยินดีด้วยนะกับการที่ทุกคนชอบฉากนี้นะผมรู้สึกว่า แม่งแบบโคตรไร้สาระเลยไอ้ฉากอันเนี้ยคือแบบโอ้แล้วแม่งแบบอะไรนะอยู่ดีๆมันจะมีฉากที่แบบเดดพูลใช่ไหมแล้วก็แบบเดี๋ยวก่อนหยุดยิงก่อนไอ้พวกนั้นแม่งก็หยุดยิงทำตามคำสั่งอยู่ดีๆก็อะไรของแม่งก็ไม่รู้แม่งโคตรแบบคือผมไม่ชอบเลยอะที่การที่เอามาแบบเนี้ยผมอยากให้มันอยู่ฝั่งของเดดพูลแล้วก็แบบเป็นรวมทีมเลยนะแบบว่าเอาอารมณ์ประมาณว่าอย่างเงี้ยคือแบบว่าเดดพูลกับวูล์ฟเวอรีนใช่ไหมสู้กับกองทัพของไอ้ คาสซานดราโนวาใช่ไหมแล้วแบบเฮ้ยมันสู้ไม่ได้แล้วก็มันมีตัวแปรไอ้พวกเนี้ยออกมาช่วยอ่ะผมว่าแบบนั้นนะมันจะดูดีกว่าการเอามาแบบนี้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่ชอบอันอย่างที่3อย่างที่4 ขอพูดถึงตัวร้ายของมาเวลอย่างคาสซานดราโนวาผมพูดเลยนะว่า ตัวร้ายตัวเนี้ยมันเป็นตัวร้ายที่หุยผมว่ามันมีเสน่ห์มากอะยิ่งมันเป็น X-Men ยิ่งมันเป็นฝาแฝดของ Professor X อะแล้วยิ่งพลังมันเป็นพลังจิตแบบเนี้ย มันยิ่งทำให้ผมอะรู้สึกว่าแบบ อยากชอบเกี่ยวกับแบบตัวคาสซานดราโนวามาก แต่ว่าไอ้เหี้ยเอ้ยคือแบบ การที่แบบคาสซานดราโนวาเนี่ยจะไปเข้าเครื่อง TVA ทำลายแบบเกี่ยวกับทุกๆจักรวาลใช่ไหมแล้วก็มีแบบว่า Deadpool and Wolverine มันไปทำลายเครื่องทำให้ไฟฟ้าช็อตอันนั้นอะ แม่งก็ผมคิดว่าอย่างนี้เว้ยมาเวลก็ยังเป็นมาเวล เหมือนเดิมเป็นมาเวลที่แบบว่าสุดท้ายแล้วตัวร้ายก็มาตายโง่ๆไม่พัฒนาเลยเรื่องเนี้ยคืออย่างอเวนเจอร์ภาคแรกอะตอนที่โลกิมันมาโลกิแม่งความสามารถก็โคตรเยอะแม่งแบบมันจะมีฉากที่แบบ อะไรนะมันแบบพลางตัวใช้เงาในการพลางตัวแล้วมันก็ว้าไปที่ต่างๆ มีแยกเงาอย่างที่เราเห็นในซีรีส์โลกิอะไรเงี้ย มึงเจอฮักกระโดดมาสุดท้ายมึงก็เจอฮักจับฟาดโง่ๆอเวนเจอร์ภาค2 Age of Ultron อัลตรอนก็ตายแบบโง่ๆ ไอตัวของธานอสผมก็คิดว่าธานอสนี่ก็เหมือนกันตอนที่ไอรอนแมนดีดนิ้วโอ้โห กว่าไอรอนแมนจะดีดนิ้วได้แม่ง3ชั่วโมงธานอสก็ยืนดูถ้าสมมติเป็นผมนะผมจะแบบกว่าที่แบบไอรอนแมนมันจะกว่ามันจะชูมือกว่าจะกดกว่าจะอะไรผมวิ่งไปฆ่ามันตั้งแต่ไอ้นี่ไอ้นั่นนานแล้วอันนี้ก็เหมือนกัน คือแบบถ้ามึงไม่ไปเข้าเครื่องอันนั้นนะมันก็ไม่มีใครสู้มึงได้เลยเว้ยแต่ว่าเหมือนกับแบบว่าเขาพยายามที่จะจัดฉากอะไรก็ตามแล้วแบบเอาตัวละครมาตายโง่ๆผมพูดเลยนะว่าการที่คาสนาโนวาตายแบบเนี้ยมันไม่สมศักดิ์ศรีของตัวร้ายเลยเว้ยคือผมไม่ได้ต้องการที่แบบว่าบทตายตัวร้ายมันจะต้องแบบสมเกียรติอะไรขนาดนั้นนะแต่ว่าแบบลองมาไล่ดูนะ ตัวละครมาเวลตัวร้ายๆบางตัวเหมือนแบบออกปูมาแม่งเก่งเก่งสุดท้ายก็หาเหตุผลให้มันแบบตายแบบตายโง่ๆแบบเนี้ยผมไม่ชอบเลยเว้ยที่คาสนาโนวาแม่งมันตายแบบนั้นน่ะแต่ว่าผมยินดีด้วยนะที่แบบหลายๆคนที่ฟังอยู่อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันชอบครับผมชอบครับคาสนาโนวาตายแบบนี้มันก็รู้สึกโอเคแล้วอะไรแบบเนี้ยอันนี้ไม่ว่ากันนะแต่ผมแค่รู้สึกว่าไอ้เหี้ยเอ้ยมาเวลแม่งมึงก็ไม่เคยพัฒนาเรื่องนี้เลยสุดท้ายแล้วไอ้ตัวร้ายแม่งก็เอามาตายตายกากๆผม เชื่อป่ะในอนาคตนะมันจะมีด็อกเตอร์ดูมมันจะมีเขาจะเอาตัวอะไรร้ายๆมาผมไม่ได้ตื่นเต้นแล้วเพราะว่าสุดท้ายแล้วตัวร้ายก็ตายโง่ๆเหมือนเดิมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ผมรู้สึกว่ามันยังทำออกมาได้ไม่ดีพออย่างที่สามเอ้ยไม่ใช่อย่างที่5ครับสำหรับผมรู้สึกว่าการที่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ มีใครรู้สึกเหมือนกันไหมว่า fan service เรื่องเนี้ยมันยังไม่พอว่ะสำหรับผมนะหลายๆคนที่ฟังอยู่อาจจะแบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็มีเบลดกลับมาเลยนะเว้ยเบลดเคยแบบทะเลาะกันกับไรอันเรโนก็เลยแบบว่ากลับมาคืนดีผมเชื่อป่ะไอ้เรื่องคืนดีทะเลาะกันอะไรอ่ะผมไม่ได้ใส่มันไม่ได้อยู่ในหัวผมเลยว่ามึงจะไปทะเลาะกันอะไรก็ช่างหัวมึงเถอะแต่ว่าการที่แบบมีการเอากลับมาไม่ว่าจะเป็นเบลดหรือว่าอะไรนะ มีอิเล็กตราหรือว่าแบบX23 หรือว่าแบบพวกแบบแกมบิดอะไรเงี้ยโอเคเว้ยมันโอเคเขาเอากลับมาเยอะไม่ว่าจะเป็นพวกฝั่งอย่างแบบพวกจักเกอร์นอตพวกไพโลหรือว่าแบบเป็นอะไรก็ตามแต่ผมก็ยังรู้สึกอยู่ดีเว้ยว่า มันยัง service ไม่พอซึ่งผมอาจจะหวังแบบเอาไว้เยอะนะผมอยากเห็นแบบพวกแบบคืออย่างนี้ตอนที่ผมพูดว่าตัวร้ายมันจบไม่สวยอะคืออย่างนี้เว้ยผมอยากให้คาสซานดราโนวามันมีแบบพวกทีมอะไรแบบเนี้ยมาเยอะๆใช่ไหมแล้วผมอยากให้ตอนสุดท้ายอ่ะมันสู้กันแล้วทีนี้หลายๆคนบอกว่าเฮ้ยมันเป็นสายพลังจิตผมอยากให้มันมี fan service แบบเอาชาวเซอร์เวียมาก็ได้มึงจะเอามาเป็นชาวเซอร์เวียเวอร์ชั่นของ แพทริกสจวตหรือว่าเป็นเจมส์แม็กฮาวอยหรือมึงจะ fan service เป็นแบบเอาตัวของสายพลังจิตใครก็ได้มาสู้กับคาสซานดราโนวาเพราะว่าไอ้พวกนี้มันเก่งใช่ไหมมันต้องแบบใช้แบบเกี่ยวกับพลังจิตอะไรเงี้ยมึงก็เอามาแค่นี้ผลสุดท้ายก็เป็นไงคาสซานดราโนวาแม่งก็แบบมันไม่มีใครสู้ได้ก็หาเรื่องให้มันไปเข้าเครื่องช็อตตายโง่ๆคือแบบ โอ้ผมรู้สึกว่ามาเวลคือผมแค่รู้สึกอย่างนี้เว้ย หลายๆคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันเป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่มึงจะเอาบทอะไรให้มันดีเดอะไรนักหนาแต่อย่าลืมนะว่าปีเนี้ย เราได้ดูหนังมาเวลแค่เรื่องเดียวก็คือเรื่อง Deadpool and Wolverine มันมีผมว่ามันมีการเตรียมอะไรที่มันค่อนข้างจะนานมากเลยนะเว้ยทำไมมันถึงเรื่องนี้ไม่พัฒนาเลยวะคือตั้งแต่หนัง Iron Man มาจนถึงตอนเนี้ย ผมมีคำถามอยากถามทุกคนนะว่าในอนาคตอะสมมตินะปีนี้ปี 2024 ใช่ไหมสมมติในอนาคตอะปีอาจจะเป็น 2030 2040 2050อะ ถ้ามันเรื่องมาเวลมันยังเป็นบทหลวมๆบทกากาศนี้ตัวละครมีฉากที่แบบตายโง่ๆสู้ๆอย่างเงี้ยถ้าว่าอีกปีอีกหลายๆปีมันเป็นอย่างเงี้ยทุกคนจะรับได้ไหมถ้าคนแบบถ้าหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยมันก็รับได้แหละครับมาเวลไม่ต้องพัฒนาเรื่องบทอะไรหรอกดูแบบนี้มันก็สนุกดีซึ่งผมยินดีกับทุกคนนะที่แบบทุกคนเป็นคนที่ดูหนังแล้วแบบแบบไม่ต้องคิดอะไรมากดีแบบอะไรเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่า จากวันนั้นจนถึงวันเนี้ยมันก็นานมากแล้วนะเว้ยมึงมันจะไม่พัฒนาขึ้นมากกว่านี้จริงเหรอวะทั้งที่แฟรนไชส์นะเป็นแฟรนไชส์ที่คนชอบมากที่สุดเลยนะเว้ย นั่นแหละผมก็เลยตั้งคำถามสุดท้ายแล้วตัวร้ายก็ตายกากๆเหมือนเดิม นั่นแหละสุดท้ายแล้วมันก็ไม่มีอะไรพัฒนาเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าสุดท้ายแล้วคนก็ไปดูอยู่ดีคนก็แบบว่าเอ้ยมันเป็นหนังแบบอะไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราก็เสียตังค่าบัตรไปดูเสียค่าขับรถไปดูทางมาเวลแม่งก็รวยเอารวยเอาอันนี้เป็นความคิดของ ในมุมมองของผมนะคือแบบเฮ้ย มึงอ่ะมีเงินนะเว้ยมาเวล มึงก็แบบมีแบบดาราทุกๆคนน่ะก็อยากมาเล่นให้กับแฟรนไชส์ของมึงนะเว้ย ผมก็ยังรู้สึกอยู่ดีว่า fan service แม่งยังไม่พอ คือแบบถ้ามึงไปเป็นมันไอตัว X-Men อะที่ว่ามันเคยปรากฏในเรื่องที่มันเป็นสายพลังจิตอะมันก็เยอะทำไมมึงไม่เอามาแล้วก็สู้กับคาสซานดราโนวาวะแล้วแบบช่วงท้ายๆเรื่องนะ หลังจากที่แบบเปิดประตู portal ไปหลังจากที่ผมพูดถึงอะ มันก็แบบมันแบบมันดู drop ลงไปเยอะเลยอะ เออ นั่นแหละ ผมก็เลยรู้สึกว่าสิ่งที่ผมไม่ชอบก็จะมันก็จะแบบประมาณเนี้ย คือแบบผมแค่รู้สึกว่า ฉากการต่อสู้อะอย่างแบบเซเบอร์ทูธกับวูล์ฟเวอรีนอะคือแบบไอ้เหี้ยเอ้ยมึงทำให้มันดีกว่านี้ไม่ได้เหรอวะ หรือว่าเซเบอร์ทูธมันกระจอกหรือว่าไงวะ ปีเนี้ยมันแบบโอเคแหละหนังมันพันล้านโอเคผมมันก็ประสบผลสำเร็จนะ แต่ผมแค่รู้สึกว่า เฮ้ยทำไมแบบเซเบอร์ทูธวิ่งไปให้วูล์ฟเวอรีนตัดคอมึงดีไซน์มากกว่าดีให้ดีกว่านี้ไม่ได้เหรอวะคาสนาโนว่า มึงเป็นสายพลังจิต มึงก็โอ้โหเงินมึงอะไรก็เยอะขนาดนั้นมาเวลมึงก็ไปตามหาพวกแบบสายพลังจิตมาแบบ แล้วก็มาช่วยเดดพูลสู้ แล้วก็แบบให้กองทัพไอตัวไปของวูล์ฟเวอรีนมาสู้กับคาสซานดราดูว่ามากกว่าที่มึงจะแบบ มาแทงกันเล่นๆสนุกสนุกสุดท้ายเอ้าไม่มีใครตายแล้วก็แบบอยู่ดีปีเตอร์พูลก็บอกว่าแบบเออนี่เพื่อนฉันทุกคนก็หยุดอะไรอย่างเงี้ย คือแบบมันผมรู้สึกว่าคือหนังเรื่องนี้ถามว่าชอบไหมชอบเว้ยชอบชอบคือแบบผมพูดเลยนะว่าถ้ามันลง Disney Plus นะ ผมดูไม่ต่ำกว่า10รอบแน่นอนอะคือมันสนุกแต่ผมแค่รู้สึกว่าการที่เอา fan service มาแค่เบลด X23 แกมบิดแล้วก็อะไรนะจังเกิลน็อตอะไรอีกอีเล็กสตาอะไรเงี้ยมันยังไม่พอจริงเว้ยมันต้องเยอะมากกว่านี้เว้ยตัวไหนตัวไหนควรเอามาได้มันก็ควรเอามาเออนั่นแหละ ผมก็เลยมีความมุมมองของผมนะที่แบบมีต่อหนังวูล์ฟเวอรีนเรื่องนี้สำหรับผมนะหลายๆคนผมเห็นทุกคนแบบผมเห็นหลายเพจมากที่เขาแบบให้10เต็ม10คือผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้มันยังมีข้อติกับเว้ยมันไม่ได้เป็น10เต็ม10สำหรับผมที่คือ10เต็ม10สำหรับผมอะมันคือหนังที่แบบไม่สามารถที่จะหาแบบข้อติได้เลยอะไรอย่างเงี้ย สำหรับผมนะผมให้7คะแนนหนังเรื่องนี้นะครับผมโอเค ก็สำหรับคลิป Deadpool and Wolverine ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ช่วงนี้เนี่ยผมก็ได้กลับมาอยู่ที่โคราชแล้วหลังจากที่ผม มากลับมาจากทำงานเนาะเดี๋ยวจะมาทำคลิปเรื่อยๆนะครับผมหลังจากนี้นะโอเค สวัสดีทุกคนนะครับผมเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ